วันนี้เรามาเล่นเกมเป็นยูทูบเบอร์ ep สองกัน แล้วตอนนี้ผมมาถึงด่านสองแล้ว นี่คนของผม เก็บนี้ก่อน เก็บ ใช่สิ โอ้โฆษณาแล้ว โฆษณาไม่ใช่โฆษณาคาปิบาร่า โอเคกากบาทอีก อืม เก็บเงิน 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 โอ้โห ไม่ ทำไม โอเคกลับมาแล้วเมื่อกี้ผมกดไปดูนะไม่รู้ อืม นี่อะไร มอนนี่มอนนี่กรีนกรีน เอสเชียอ้วกออกมาเป็นเงิน นี่ต้นไม้สังเคราะห์แสงออกมาเป็นเงิน โอ้โหต้นไม้สังเคราะห์แสงออกมาเป็นเงิน อืม โอเค เราเกือบหมดทูสแล้วทุกคน แล้วก็อย่าง เราจะมารีวิวรูปปั้น กับ อะไรนะ รูปปั้นกับสวนหลังบ้าน ที่ต้องอัปเดตไป มันไม่สนใจ โอเคฮะ ผมพอแค่นี้ครับ บ๊ายบาย